สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลจะพาเพื่อนๆ มาทำเมนูลดน้ำหนัก เมนูลดความอ้วนค่ะ เมนูกล้วยต้มนะคะ สูตรนี้นะคะไม่ฝาดค่ะ เหนียวหนึบอร่อยค่ะเพื่อนๆ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อนๆ กล้วยที่เราจะนำมาใช้นะคะ จะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะกำลังห่ามนะคะ เลือกนะคะ วิธีเลือกแบบที่มีสีเหลืองผสมสีเขียวนะคะเพื่อนๆ ถ้าดิบจัดนะคะ จะทำให้ฝาด แต่ถ้าว่าสุกจัดจะทำให้เละนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกก็เลือกแบบห่ามๆที่สีเขียวผสมสีเหลืองนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ใช้มีดนะคะ ตัดออกจากหวีเลยค่ะ ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ เมื่อเราตัดออกจากหวีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปค่ะ เพื่อที่จะทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าเปลือกกล้วยนะคะ จะมีเศษดินเศษไม้นะ เพราะฉะนั้นก่อนนำไปต้ม เราต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ เราไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มทั้งลูกเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะนำกล้วยนำมาใส่หม้อเลย หลังจากนั้นก็ใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำก็ใส่ให้ท่วมตัวกล้วยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ ค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะนำไปต้มได้เลยค่ะ ต้มไปนะคะประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ปิดฝาหม้อไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าครบเวลา เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อต้มจนครบเวลาแค่เลต้มประมาณ 20 นาทีนะคะ กล้วยของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรายกลงได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ในน้ำเย็นค่ะ น็อกน้ำเย็นเลยนะคะ ค่ะแล้วเมื่อเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปอกเปลือกกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะนำไปหั่นกันนะคะ วิธีหั่นนะคะก็หั่นได้หลายแบบนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆกล้วยต้มเสร็จแล้วนะคะ เหนียวเหนียวหนึบหนึบไม่ฝาดแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ใครที่กำลังจะลดความอ้วนนะคะ เอาไปทานได้เลยค่ะทำทานได้เลยนะคะ เหนียวหนึบอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆไม่ฝาดด้วย ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ขอฝากไว้นิดนึงนะคะ ใครที่กำลังจะลดความอ้วนนะคะ เอาเมนูนี้ไปทำเลยค่ะ กล้วยต้มนะคะ รับรองว่าไม่ฝาดอร่อยแน่นอนค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ